วันนี้เรามาหาเหาให้ลูกๆนะคะ ไข่ดูสิคะไข่ ไข่ ห่างหายไปนานค่ะ ไม่ได้ถ่ายแบบไม่ได้ลงคลิปเหา ปูแตกอีกต่างหากนะคะ อ่ะ มาดูสิใกล้ๆสิใกล้ๆ เห็นไหมคะไข่มันเต็มเลย อันนี้แตกอีกต่างหากนะคะ
อ้าวพวกครูคนคิงลูก
ตุบตุบตุบเลยนะคะ ตุบตุบเลย
มากินข้าวค่ะเอาน้ำปังเลย
วันนี้
ครูคะพวกหนูอยากกินน้ำค่ะ ได้ครูกินน้ำเย็นอ้าว
ว้า
เราอันนั้นแล้วเราทำอันนั้นเสร็จเราก็จะกำจัดค่ะ เอาแชมพูอุ้ยปีก่อนๆ
แชมพูอะไรคะ
อ
ยิ่งเยอะกว่านี้เนาะ
ครูคะ
ืมขม
ครูคะแชมพูอะไรเหรอคะ
เยอะมากอือหือแตบแตบ
แต่สายตาครูก็ไม่ค่อยดี <laughs> เห็นไหมคะ นี่ไข่เหา แม่มันยังบ่เจอเลยคม
สางออกแล้วค่ะ
เอา
เอาออกแบบ
ออกแล้ววีออกแล้ว
เยอะมากค่ะ
เยอะมากเลยค่ะ
สางครั้งหนึ่งต้องทิ้งครั้งหนึ่ง
ฟาดขม สมพ่อมันจะจมคันหัว
คันหัว ไม่ดีค่ะ ต้องกำจัดออก แตก พูดแล้ว เอาเราจะมาสระอันนี้แชมพูเฮาสั่งมาเลยค่ะ สั่งมาใน TikTok บอกหุบเปีย
แม่นค่ะติ๊กต็อก
สั่งในอันนั้นไม่ได้โฆษณาให้แต่ว่าเป็นพันธมิตรกัน
ฝากคนเดียวจะฝาก
จะมากำจัดเหาให้ลูกๆวันนี้2 คนใช่ไหม
สามนางขวัญด้วย
3
มันพออยู่บ่ละลูกแชมพูน่ะ
มันพอไหม
พออยู่ค่ะได้ตั้งเยอะ
พอไหมมันขวดเล็กๆเองนั่นน่ะ
เอาคู่เปียอันนั้นเนี่ยมาเอา
ครูลองจับดูสิคะ
ขวด
แชมพูมา
มันหนัก
เล็กๆเองได้ค่ะ
เอาแชมพูมา
ปิดน้ำก่อนไหม
มันหนักมากเลยนะคะ
ปิดเลย เอาเยอะไหม กูบอกเคยได้ขมพอไหม
พอดีกับแชมพูนี่นะคะ
พอดีเหมือนเราสระทุกครั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นเขาบอกว่าเธอใช้แล้วดีมาก อันนี้ไม่ได้รีวิว
เหาหายแล้วคะ
<laughs> หายแล้วก็เป็นใหม่ได้ลูกเหานะ มันมาใหม่ได้ลูก รุ่นนี้ไม่ค่อยเยอะนะเนี่ยขนาดไม่ค่อยเยอะนะยังแตกแตบ
หนูติดมาจากเอ้ยหนู
โหล
เอ้ยหนูเยอะกว่านี้อีกค่ะ
เอาผ้ามาคุ้มบอกไปนี่
ใช่ค่ะ
เอามาเอามา ปิดเลยค่ะ
อ๋อคุมไปก่อน
คลุมไว้
เอาคลิปของเขาเบิ้ลลูก
ถึงหัวๆเด้อจ้า
เขาเห็นแล้วเขาคันหัวยิงยิงเลย
บริการเต็มที่เลยค่ะ โอเค นี่
จ้า
หัวที่สองนะคะ จ้า <laughs> หัวที่สองนะคะ
เอ้ยเดี๋ยว นายอย่าเอาเราไปคืนมูก่อนไปถ่ายยุ่งมองอาหารเลย ขาเหาค่ะ
ค่ะเฮาค่ะ อ่ะ
จ้า
ผมไปปิดไปเอายาสระผมมาผม เอายาสระผมมา
เอามา
ไปปิดเลย บอก มันก็มีแต่มันโบหลายคือตะกี้หลายกว่านี้ มันแสบบอก
แล้วข้อมาอันนี้ก่อน คนเอาไปเอาอาหาร
เหรอเอาปิดน้ำก่อนลูกปิดน้ำก่อน มีอยู่แต่ไม่เยอะ มันไม่เยอะเลยก็ไม่เท่าไหร่แต่ไข่นี่แตกนะแตกแตบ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  เอาผ้าเอานั่นมา
ไปคว่ำมาก่อนมาก่อน
เอาถุงมาเอาถุงมาครอบเฮ้อ
จ้างมันเลี้ยงมันเลี้ยงเหาเลย
<laughs> สาหัวยาย อันฆ่าเหาให้เด็กน้อย ฆ่าเหาให้เด็กน้อยโอเค อันนี้หัวที่3นะคะสระอีกครั้งหนึ่ง วันนี้3คน ความสะอาดนี่ถ้าเหานี่ความสะอาดนี่อันดับ1เลยเด้อค่ะ รุ่นก่อนๆนี่หลายหลาย หลายอีหลีรุ่นก่อนๆ โอเค
เอาของเหมามาให้
เอายาสระผมมาลูก
อืมค่ะ
ผม
ค่ะ
หยุดก่อนอันนี้หัวที่3นะคะ พอเราซะแล้วก็ซะย้องให้แชมพูมันทั่วหนังหัวแล้วก็ปิดคุมไว้ อันนี้คือสางนะคะ ออกไหมเอามาหวีมาดูสิ เอาหวีมามีอยู่เด้อ
ออกค่ะคุณค่ะเหา
เหาแม่มาเลยค่ะ เห็นไหมคะ มีอยู่เอาสางสระทิ้งไว้30 นาที แล้วก็สางออก รุ่นนี้ไม่ค่อยเยอะค่ะ ไม่ค่อยหลายไหนดูแม่มัน
โอ้เต็มเลย
นี่เห็นไหมคะดำๆนี่
ขวัญกูตอบพี่คน
เอามาใส่มือให้ครูหน่อย ไหนเอาออกไหม จับสิ
นี่ค่ะ
จับมันออกมาไหนเอามาเอามาเอามานี่เอามานี่
นี่ค่ะ เอาอ้าว เอาอ้าวอุ้ยไข่ออกด้วย
เห็นไหมคะ ไข่ก็ออก เอาน้ำมาล้างให้หน่อยลูก ไข่ก็ออกแม่ก็ออก
คุณนอยเป็นไข้เหรอ
ถูกต้องค่ะคุณไปหาหมอแล้วไปนี่
เฮ้ยมาล้างดิหัวจัง
เอาดูค่ะ เต็มเลยดำดำนี่ใช่หมดเลยค่ะ หวีออกมาแบบชัดเจนมาก
พอดีลุงก็มี สูเป็นก้อนเลยค่ะ
ไหนดำดำเห็นไหม เป็นก้อนเลย ดำดำเห็นไหมคะ เต็มเลย ทั้งลูกทั้งแม่
เอ็ดดีๆวะ
ช่วยกันค่ะ
เออผมคนก็ค่ะ
ต่างคนต่างสระผม
โอ้ยผมจะ
กำจัดเหาแล้วก็ช่วยกัน ขูดมันออก
มอง อะไรเนี่ย เอาอันนั้นไปหัว
ดูค่ะ ทั้งไข่ทั้งแม่ตัว เล็กๆก็มีค่ะ
เอาลูกขวัญนะ
อันนี้แม่มันด้วยค่ะเนี่ย
จ้า
เห็นชัดๆเลย
น้ำเสียว่ามีแต่เห่าน้อยไหมแน่แป๊บนึง
ดูนะคะแม่เหาล้วนๆเลย
แม่
รอบสองนะคะ ดำแม่ดำปื้อๆเลยพี่น้องเอ้ย โพดโพอีหลี บ่ได้มดง่ายๆดอกค่ะ ดำๆนี่แม่นเมด
คนเอาอยู่เลยไปให้เขา
เบิ่งผลงานด้วยค่ะ
จ้าเอาว่าน้ำเสียเออเต็มเลยใช่ไหม
ไม่ได้น้อยนะคะ เยอะมาก อันนี้คือหัวเดียวนะคะ ทั้งแม่ใหญ่แม่น้อยเต็มเลยมันต้องใส่กระดาษขาวมันถึงเห็น
โอ้โหผม โอ้โหจะวงผมขอออก ว้าวเล่นเสียเขาเต็มเลย
เฮากำจัดเหาหาแล้วกะสระผมค่ะ ทิ้งไว้30 นาทีด้วยแชมพูสระ
น้ำเสียหนูเต็มเลย
คือมันเยอะมากเลย มันอาจจะไม่เห็น
เดี๋ยวทีมมดเสียเบิ่งอะ
อันนี้ก็กำลังสระเลย
อ๋อโห เหยียบวิ่งไว้อยู่โต๊ะ
อันนี้ก็หวีออกมาแล้วส่วนหนึ่ง
โคตรเลย
แต่ก่อนหลายกว่านี้พี่น้องเอ้ย